สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดข้าวผัดกัน เบิ่งว่ามีวัตถุดิบอิหยังแหน่ ที่แน่ๆ ก็คือข้าว ข้าวอันนี้ที่เฮาหุงแล้ว มันเหลือจากที่เฮาหุงไว้แล้ว เฮาบ่ได้กินกับอาหารแล้ว เฮาก็เหลือ เฮาก็เอามาผัดเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเหลือหลายแหน่จักหน่อย ก็ผัดเพื่อสามคนสี่คนเฮาประมาณนี้แหละ ก็จะมีมะเขือเทศ มีหอม ต้นหอมที่หั่นซอยแล้ว แครอทหั่นเต๋าเล็กนะคะ แล้วก็มีเนื้อหมู มีข้าวโพด ข้าวโพดนี่เป็นส่วนการชอบส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ ก็เลยได้ใส่ข้าวโพดกระป๋อง อันนี้ก็เป็นปูอัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีไข่ เอาไข่วันนี้สี่ฟอง มีหอมใหญ่หั่นเต๋า มีซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำมันพืชเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่พี่หวานมักกิน มัก ครอบครัวก็มักคือกัน เฮาก็ส่วนผสมในการที่เฮ็ดข้าวผัดน่ะ เฮาจะใส่แบบใดก็ได้ แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเริ่มเฮ็ดข้าวผัดกันเลยเนาะค่ะ ไปค่ะ มาค่ะทุกคน เฮามาเฮ็ดข้าวผัดกันเลยค่ะ ติดตั้งไฟเลยนะคะ ติดไฟเลย ไฟนี่บ่ต้องใส่ไฟแฮงเลยค่ะ ไฟกลางเนาะค่ะ แล้วก็รอดูว่า ใส่น้ำมันเข้าไปเลย ก็สิประมาณช้อนหนึ่งนะคะ น้ำมันเนาะค่ะ เพราะว่ากระทะเฮานี่เป็นกระทะเทฟลอนที่บ่ต้องเปลืองน้ำมันอยู่แล้วเนาะ ข้าวผัดนี่ก็จะเป็นอาหารง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเฮ็ดได้ คือบ่ต้องตามสูตร หรือว่าเอาตามใจตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สำคัญก็คือวัตถุดิบที่เฮามีในบ้านเฮามันมีหยังแหน่ เฮาก็สามารถใส่ได้ตามที่เฮามักอะเนาะค่ะทุกคนเนาะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวใส่กระเทียมเข้าไปเลยเด้อค่ะเด้อ พี่หวานก็พยายามฝึกฝนในการทำคลิป ในการอธิบาย อาจจะบ่คล่องแคล่ว อาจจะยังบ่ดีเท่าที่ควร ก็ให้ทุกคนก็ตำหนิ หรือว่า แนะนำมาได้เด้อค่ะเด้อ ตำหนิได้ แนะนำมาได้ พี่หวานถือว่าเป็นบทเรียน หรือว่าเป็นถือว่า FC ทุกคนที่ให้คำแนะนำมา ตำหนิติเตือนมาว่า ตรงนี้บกพร่องโน่นนี่นั่นนี่ มันเป็นสิ่งที่ทุกเฮายอมรับได้ แล้วก็เฮาเอาไปแก้ไข เพราะว่าทุกอย่างการทำอาหารนี่ ทุกคนต้องเข้าใจว่าเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮา เฮาบ่ได้มานั่งเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ มันสิบ่ต้องมานั่งแบบเพอร์เฟกต์ทุกอย่างเนาะ นั่นแหละ กะขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ โอเค กระเทียมเริ่มหอมแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เฮากะใส่หมูเข้าไปเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะ หมูยังบ่สุกคักปานใด เฮาใส่หอมใหญ่เข้าไปเลยเด้อค่ะ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวช่วงระยะรอหมูสุก เดี๋ยวหอมก็จะสุกไปนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวขอผัดหมูกับต้นกับหอมใหญ่นี่ให้สุกก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันอีกว่า ขั้นตอนต่อไปคืออิหยัง อันนี้สูตรของทุกคนก็อาจจะบ่คือกันปานใด เฮาบ่ต้องไปเน้นว่าบ่ถูกสูตรถูกหยัง ให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นสูตรของบ้านๆ สูตรของครัวแต่ละคนประมาณนั้น แต่ว่าเน้นคือความสะอาด สุขภาพ พลานามัยของเฮาให้แข็งแรง แล้วก็การเฮ็ดอาหารอย่าให้มันมีเกี่ยวกับสารปนเปื้อนที่เฮ็ดให้สุขภาพเสียเนาะค่ะเนาะ และคือก็เน้นก็คือความสะอาดอย่างเป็นอย่างแรกเลย สำคัญที่สุดก็คือความสะอาดประมาณนั้นแหละค่ะ หมูสุกแล้ว ขอใส่ผักที่แข็งๆ ก่อนนะคะ ใส่แครอทไปก่อน ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็เริ่มจะ มะเขือเทศนี่ก็บ่ต้องเอาเละหลายเด้อค่ะ เริ่มจะสุกแน่แล้ว แล้วใส่ไข่ ขอใส่ไข่ก่อนนะคะเนาะ ไข่นี่ประมาณสี่ฟอง ใส่ไปเลย เอายีไข่แล้วก็ผัดไข่ให้แบบเริ่มจะสุกแหน่จักหน่อยแล้วเราค่อยจั่งเอามาผสม คนผสมกับหมูกับผักเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราส่งไข่กันเลยทีนี้ ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ซีอิ๊วขาว ใส่หมดเลยค่ะ เพราะว่าประมาณ2ช้อนโต๊ะเพียงกะแล้ว เพราะว่าข้าวมื้อนี้เราข้าวหลายเนาะค่ะเนาะ เราก็ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาล คนให้เข้ากันก่อน คือพี่หวานนั่นจะปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างใส่กันให้มันแบบเข้าเนื้อเข้าหยังกับหมูกับไข่ให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยเอาไปใส่ เอาข้าวมาใส่ทีหลัง เพราะว่าการที่เราเอาข้าวใส่แล้วเรามาเทน้ำซอสน้ำหยังใส่รู้สึกว่ามันสิบ่ค่อย สิบ่ทั่วถึง เพราะว่าข้าวเราหลาย ถ้าข้าวน้อยนี่บ่เป็นหยัง แต่ถ้าข้าวหลายนี่ พี่หวานจะปรุงเครื่องปรุงก่อน แล้วค่อยเอาข้าวมาลงผสมเนาะค่ะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราเอาข้าวมาใส่เลยจ้ะ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ข้าวเนี่ยหลาย เพราะว่ามันเหลือหลายเราก็เอาไว้ เราก็บ่ได้กินบ่เบิด พี่หวานก็เลยตัดสินใจเอาว่า มาเฮ็ดข้าวผัดกินแล้วให้ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ก็ ลูกกับพ่อหิวๆมาก็เอาข้าวผัดมากินเลยก็โอเคเนาะค่ะเนาะ อาจจะหลายจักหน่อยแต่ว่าก็เราก็เฮ็ดตามที่ของเรามันเหลือนั่นแหละค่ะทุกคน ขออนุญาตด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชงนะเด็กกะคือเราบ่ต้องมาสังเกตว่าเวลาเราข้าวหลายๆจั่งซี้เราเอาเครื่องปรุงมาเทใส่แบบว่ามันอาจจะบ่ถึง อันข้าวถึงหยังปานใดแต่ว่าถ้าเวลาเราปรุงแล้วๆกับผักกับ เนื้อจั่งซี้แล้วมันสิเฮ็ดให้เข้ากันง่าย โอเคนะเดี๋ยวขอผัดให้เข้ากันก่อนแล้วเรามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ ผัดจนเข้ากันดีแล้วเห็นบ่ค่ะ เริ่มละเริ่มเป็นข้าวผัดแล้ว แล้วก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปข้าวโพดกระป๋องเนี่ยค่ะเรียบร้อยข้าวโพดนี่ก็จะออกรสหวาน อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวที่แบบว่าเราสามารถดัดแปลงได้เนาะ อันนี้ก็เป็นปูอัดที่หั่นแล้วเรียบร้อย คือแบบว่า พี่หวานจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดอาหารเนี่ยคือให้คนในครอบครัวสะดวกสบายในการกิน คือบ่ต้องมานั่งหั่นอีหยังอีก ปูอัดก็บ่ต้องมาใส่ยาวๆให้เขาแบบ แฟนพี่ลาวเป็นคนที่แบบกินอีหยังแบบ <laughs> ให้เข้าปากได้เลยประมาณนั้นค่ะ อันนี้ก็ใส่ต้นหอมเข้าไปเลยประมาณนี้เนาะค่ะทุกคนเนาะ สูตรง่ายๆ สูตรแบบ ทุกคนก็สามารถเฮ็ดได้ เฮาก็เลือกเอาว่าเฮาจะใส่หยัง ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก ใส่หยังกะ ซึ่งทุกคนเฮ็ดนั่นแหละค่ะ เนาะ สูตร เห็นบ่ เต็มหม้อเลย ล้นเลย ขอชิมดูก่อนนะ แต่คิดว่าจะพอดีอยู่ดอก เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ใส่เครื่องปรุงเข้าไปหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาเห็นว่ามันข้าวมันหลาย ก็เลยคิดว่าจะบ่เค็มบ่หยัง โอเคแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่คืออาหารจานด่วนนะคะ ข้าวผัดกินง่ายๆ ของคนในครอบครัวนะคะเนาะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ